If it don't involve money, then I don't accept.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่องของ NUR กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เรามาเจอแบบ เออเขาเรียกว่ายังไงอ่ะอ่าแม่สาวน้อยนะผมเรียกว่าแม่สาวน้อยแล้วกันนะครับผมอ่ะเป็นเกรียนอ่ะเออแบบเกรียนอ่ะกวนตีนมากนะครับผมซึ่งเออ เป็นคนจังหวัดใกล้เคียงด้วยเอ้ยไม่ใช่จังหวัดใกล้เคียงดิเขาจังหวัดเดียวกันนะครับอยู่คนละเขตเนาะเออแบบเกรียนอ่ะกวนตีนมากเลยนะแล้วผมก็แบบอัดคลิปน้องเขาไว้แต่ไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดคลิปไงผมก็เลยมาพูดเปิดคลิปเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเหตุบังเอิญจริงๆอ่ะเออไม่ได้นัดกันมานะคือกดไปแล้วก็ไปเจอเว้ยสองคนความฮาในคลิปจะเป็นยังไงเราไปชมกันนะแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมอ่ะเราไปชมคลิปกันเลยครับยูฮู let's go
เอาเอาผมแคนผมมาเล่นด้วยไหมเนี่ย
ได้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 ไม่มีปัญหาได้หมดเลย
เข้ามา
ได้หมดถ้าสดชื่นกับน้องชาย
ไม่ไม่ดูทรงดีดนะ
ฮะ
เสียงดังฟังชัดเนาะ
เออเสียงดังฟังชัดครับ
เป็นไร
หืม
เป็นไรไหมเนี่ย
อะไรเป็นไร
แปลกๆนะ
เอ้ยไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ดูกัญชานะครับ <laughs> แล้วตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตา
ทำอะไรอยู่ต้า
นั่งเล่นเกม
อุ้ย
นั่งเล่นเกม
นั่งเล่นเกมนั่งเล่นเกม
อุ้ย อุ้ยใครอะใครอะ
เจอกระเจอกระจกเงาเหมือนหมูป่า
ชุดกระจูก็เหมือนกูเปล่า
อะไร
อะไร
เฮ้ยเสียงเสียงโคตรเหมือนผู้หญิงเลยเมื่อกี้ตกใจ
เออเออใช่เหมือนผู้หญิง
เกม
ผู้หญิงอ้วนเหรอ
ผู้หญิงอ้วน
ดาวดาวหนึ่งหัว
เจ้าหนึ่งหัว
เว้ยมาช่วยหน่อยน้องชาย
ไม่ใช่นะพี่จ๋า
พี่เปล่า
ด่า
มันมันมันชุบกันแล้วเนี่ยมันชุบกันแล้วเนี่ยอยู่ข้างในระวังระวังเยอะเยอะเยอะ
จะชุบกันแล้ว
ครับครับ
ฆ่ามันฆ่ามันอีกตัวเดียว
ครับผม
อะไรอะไร
เฮ้ยมันลิงว่ะ
นี่มันลิงว่ะ
มาดิ ไอเด็กนี่ใครวะเฮ้ย
หัวแตก
ครับครับหัวแตกครับไอ้กูได้คนปั่นกูได้คนปั่นแล้วไอ้เด็กที่ไหนวะ
นะคนโกทิพ
เอาไอเวนไอเด็กนี่คนเหนือด้วยนี่เฮ้ยอยู่ที่ไหนวะ
เออ
อยู่ที่กรุงเทพ
อ่ะ
อยู่ที่ไหนก็ได้
อย่าไปโม่ครับอย่าไปโม่น้องอย่าไปโม่ น้องอยู่ตาใดครับน้องอยู่ตาใดของดอกของภาคเหนือครับ
คือถ้าลิงมะพร้าวหมูได้มาร้อยล้านเพชรเลยอ่ะ
เอาคุยคนละเรื่อง
เอาไอเวน
เชียงราย
อยู่อยู่ไหนนะอยู่อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
อยู่เชียง
เชียงรายเชียงเจ้า
ฮะ เฮ้ยเชียงรายเหรอเฮ้ยจังหวัดเดียวกัน
อุ้ย
จู้กอจู้กอ
แต่กาแต่กาอยู่แม่สายอยู่แม่สายครับอยู่แม่สาย
พ่อบาเป็นสายน่ากินจัง นี่พวกนาย
ดาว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 
เป็นสายน่ากินแต้
นี่
แม่สายไหม
เออเออ
คนแม่สายมันตึงโหดเนี่ยครับคนแม่สายเนาะมันตึงโหดเนี่ยเล่นเล่นเกมแบบเก่งกันหมดอะสวยครับสวยครับ
คนไม่สายหลอกก็
ตายเห็นหมด
เออคนแม่สายตึงรอตึงงามขนาดเลยสุดยอด
ไม่จำก็เราประเภทกันรอสวยประเภทกันเด้อ
แม่นครับคนคนแม่จันก็ครับ
เอ้ย
ไม่ตามเจ้า
แม่แม่ไอ้อย่างก็แม่ตำไอ้ไอ้ไอ้แม่ตันแม่ตันแม่ตัน
โอ้แพ้เฉยเลยโอ้ดูดิ
โอ้ คือมีอะไรก็
คุยถูกคอเนาะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ไม่ไม่ได้ยินเสียงชัดตอนนี้ประเด็นอ่ะโอ้โหเสียงแม่ง
เออเสียงมันชัดดีไงชอบชอบ
อยู่เมงไรเออแล้วโหดจ้ะ
ก็มาได้ต่อได้ครับก็บอกคณามือมาได้ครับ
ตาย
<laughs> เฮ้ยไอ้ต้าไปไอ้ต้าไปเจอไปเจอไปเจอน้องเขาที่ไหนนะฮะ
โง่
ไปเจอที่ไหนมันไม่ได้เจอนะพี่
เอ้ากดกดเข้ามาเจอเหรอ
เออสุ่มมา
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยโลกกลมแท้
เพื่อผมเนี่ย
เออโลกกลมแท้
ไอ้ชงฉิงสองสองน้องโม
น้องบาวน้องบาวอยู่อยู่ไหนก็บอกบอกไอ้ดีๆเหรอ
น้องสาว
ฮะน้องเออน้องสาวอะไรอ๋อน้องน้องสาวอยู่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 อำเภออย่างก็บอกไอ้ดีๆเหรอ
ต้องตาม
โอมิงลาย
อ๋อเมงลาย
วิ่งไล
อ๋อเมงลายอ๋อ
ลูกเจ้าจะปีต้องโหด
น้องบ่าว น้องบ่าว
ข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่งระวัง
ไม่ได้ตึงนะ
ครับ
จานจานจาน
ก็น่าเอาเจ๊งอคงใส่เปิ้ลเนี่ย
ไหนไม่จุ๊บ
จะตายแล้วพี่บ่าว
โอ้ยพี่ก็พี่ชายก็ไม่ไหวครับเหลือเยอะเกินครับ
นี่ให้ โอ้
บ่าวจะตายแล้ว
มันขาดมาแล้วแน่
มาแล้ววะมาแล้ววะมาแล้ววะ
โอ้ก็ได้
โอ้ยเฮ้ยเข้าหัวแล้วน่ะเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ทำไมมันมันไม่ดาวอะสองร้อยสิบหก
พี่ ฝั่งมันไก่ค่ะไม่ได้ตึงเลย
No.
ครับครับครับเก่งขนาดนะครับน้องเบา
อ๋อ
น้องสาวน้องสาว
อ๋อน้องสาวน้องสาวอ๋ออันนี้เป็นน้องสาวกันนี่เออเรียบร้อยโชคดีโชคดีโชคดีด้วยครับคุณแม่คุณได้ลูกสาว
Nope.
อ๋อครับ
อ๋อครับ
<laughs> อ๋อครับ <laughs> อย่างเดียวอ๋อครับ <laughs> ดาวหนึ่งน้องชายซ้ำให้พี่ด้วยขึ้นไปเอาเอาไม่ขึ้นเหรอ
เอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
ไม่ลงมา
น้องชายตรงรั้วตรงรั้วตรงรั้วตาตาระวังตาระวังตรงรั้วฝั่งมันอะยังไม่ตายเลยมันไม่ออกมาอีก
โอเค โอเค โอเค
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
ตาย อีกตัวหาหาอยู่
อุ้ยอุ้ย
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดีเนี่ยมันบ่ได้ตึงเลย
อยู่อยู่อยู่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตีเราไม่ตายตีเราไม่ตาย
เราแน่
เอาก็ยังสู้บ่เร็วดีอ่ะ
อ๋อขอโทษ
คนค่อยแน่
ตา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 ไอวอไอวอเอาไอวอแดงไอวอแดงหน้าบ้านหน้าบ้านมามาคุมให้หน่อย
โอเคโอเค
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวรอน้อยอย่าไปจะไปงอแงรอน้อย
เอือ
โอ้ยตายแล้วเนี่ยเป็นอย่างมาช่วยกัน
จ่อยอยู่ได้ได้ทีหนึ่งอยู่ได้แชมป์อยู่เนี่ยไอ้กำถ้วยร้อนเนี่ย
อืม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 
ดูไว้น้องชาย คึกคึกจัดป้าคึกคึกจัดคึกจัด
เออมันคึกคึกจังวะ
คึกจัด
อีน้องใจจีเล่นไงแบบเล่นบัฒนะเลย
อ๋อไอ้น้องใจตีนนะโอ้ไอไอเอาไอไอเอาเส้นผมแตะตะกี้น่ะ
เล่นอย่างเล่นก็
ตะกี้ตะกี้ได้ยินได้ได้เสียงได้ยินเสียงไอไอฮัทเฉยเหรอแบบฮัทเฉยแล้วก็คลิกแบบกดเข้าไปตายแล้ว
ใจใจอย่างเล่นก็โอ้ใจอย่างเล่นก็
No.
แต่เส้นผมอ่ะ
โอ้ย
ไม่อยากเห็นใช่ไหม
ไอแต่ ตะกี้คือแมวเล่นนะคือแมวเล่นอ่ะแมวการทับทับโทรศัพท์นะ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
ตาตาตาที่พี่หนึ่งตัว
โอ้พี่สามตัว
ดูดู
ปล่อยเล่นนะ
ตรงผมตรงผม
ดูหลังดู เข้าเข้าเอะ <coughs> ม้วนหลังไปดีกว่าม้วนหลังดีกว่าไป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 อยู่หลังดีกว่า
ตรงผมตรงผมตรงผมนะ
ครับกำลังไปครับ น้องเคยดาวน์โหลดเหรอ เคย
เคยดิ
ใครใครโหลดเหรอใครดาวน์โหลดเหรอเตตาเต
เอื้อเอื้อเจ็บเจ็บเจ็บ
พอดีพอดีน้องโหดมากเลย
ระเบิดพี่ไม่ข้ามเหรอวะ
Nope.
น้องเคย
เอาเฮ้ย
ดาวเลย
จะตายแล้วพี่เปล่า
เอาดิยิงน้องกูเหรอไอ้สัส
ไม่เคยรักใครแต่พี่ไทยด้วย
อีกตัวอยู่ไหนตา
ปล่อยตายปล่อยตาย
อีกตัวอยู่ไหนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกตัวตัวนั้น
อยู่ไหน
เออฝั่งนั้นข้างหน้าพี่นั่นแหละ
โอเคโอเค
ไม่เคยรักใครอุ้ยข้ามหน้าตามมาได้
อีกตัวนึงอะพี่หาอีกตัวนึงตอนนี้โอ้ยโอ้ยอีเวน
โอ้ยกูจะเล่นให้ได้สักที
ดีมาก ไอ้ใส่ไอวอลขอไปเว้ยมีไอวอลป่ะ
เรียบร้อย
อ่ะ
เหี้ยไปเล่นไป
โอ้
อ๋อนึกว่าผมไหวแล้วโอ้โห สวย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  very good พพญาแมงไล number one ครับ <laughs>
อืม
พพญาแมงลาย number one ครับแต่แม่สาย number one กว่าครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับน้องชาย
โอ๊ย
เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับความเกลียดของเด็กกระโปกโลกนะฮะเออสาวแม่สาวน้อยของเรานะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็เจอได้เหตุบังเอิญเนาะผมก็รีบถ่ายเลย โอเคถ้าถ้าใครชอบหรือไม่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไม่ชอบกด Dislike ถ้าชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์ก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้ผมรู้ว่าเออท่านผู้ชมนะชอบแนวนี้นะนะฮะอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำอีกนะผมแล้วผมก็จะ entertain เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับฝากฝากด้วยนะฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมในคลิปต่อไป yes sir ปิ้ว
Biatch, I am not a psycho.